กูได้เกิดละ กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง เฮ้ยเฮ้ยตายโอ้โห ใครสกัดดาวรุ่งใครวะ
ทุกท่านครับ ลองคิดตามนะครับ ถ้ามันจะมีสักเกมหนึ่งที่คุณอยากจะเล่นหลังจากที่เลิกจากงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อย คุณจะเล่นเกมอะไรเพื่อเป็นการผ่อนคลาย ไม่ใช่ไอเกมนี่แน่นอน เอาละครับผมกลับสวัสดีมาจากครับครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Party Animals นะครับผม ก็เป็นเกมที่ทุกคนรอมาอย่างยาวนาน ซึ่งก็ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยฮะ ยิ่งเล่นยิ่งร้อน หรือจะหาดีก็ไม่รู้ <laughs> ผมเอาไอ้ด่านรถไฟนี่ก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งก็เคยเล่นมาอยู่ครั้งหนึ่ง วิธีเล่นก็คือเรากับเพื่อนในทีมจะต้องเอาถ่านหินนะฮะไปใส่ให้รถไฟมันวิ่งเร็วขึ้น ขณะเดียวกันเราก็สามารถทำให้รถไฟอีกทีมหนึ่งช้าลงได้ด้วยการไปดึงเบรกนะฮะ แต่นั่นแหละฮะ อย่าคาดหวังอะไรจากผมเลย รอบนี้เราจะมาในธีมของเสือน้อยชมพูน่ารัก เอาละมา ลุยกันเลยพรรคพวก ทางเดียวที่เราจะ โอ้โหมันกระโดดมาแล้วแม่งเอาเลย มันเอาเลย เฮ้ยอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันใครลากกูนะโอ้ยไอทีมตรงข้าม มันคิดจะตัดกำลังก่อนที่จะเติมเชื้อเพลิงไป โอ้โห นี่ตัวหนึ่งเหรอกระต่ายทองเหรอ อันนี้ไปก่อนเลย ไอตัวนั้นป้ายช่วยแต่ก็ไม่รอด เราจะต้องไปเอาถ่านหินมาช่วยเร่งความเร็วรถไฟ เดี๋ยวเสร็จกิจตรงนี้เราจะกลับไปเล่นงานรถไฟฝั่งมัน หลบไปครับ เอาละได้แล้วทีนี้ก็ลุยกันต่อ จนกว่ามันจะมาประกาศศึกกับเราเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า ตอนนี้เรากำลังนำอยู่ แต่ก็ไว้ใจไม่ได้ นี่แหละ มันช้าเพราะตรงนี้แหละ เอ้ยอย่าขวาง <laughs> โอ้ยเดี๋ยว ทีละคนนี่อ๋อ มันมาแล้ว มันเอากระทะมาแล้ว เฮ้ยระวัง ไอ้ตัวนี้เราจะต้องช่วยเพื่อน เราอยากเป็นวีรบุรุษ เดี๋ยวกูจะต้องเกิดให้ได้ กูจะเกิดวันนี้ <laughs> วันนี้กูต้องตาย มาแล้วรอบนี้ Revenge of me มึงอยู่ไหน <laughs> เปิดตัวได้เฮมาก ขึ้นไปเร็ว อีกนิดนึง กูมาแล้วเอาใหม่ เทค2เอาหมดแล้วนี่ว่า มาฝั่งนี้บ้าง นั่นแหละดึงเบรกเพื่อน ดึงลงไป ดึง เดี๋ยวฉันคุ้มกันนะไอ้ตัวนี้มัน อย่าให้มันใส่ เฮ้ย วันนี้เอ้ย มันใส่ไปแล้วหนึ่งอย่ายุ่งกับเพื่อนอ่ะไปละ <laughs> เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่านี่กูจะเป็นวีรบุรุษนั่นแหละทีมเวิร์กมันต้องอย่างนี้ไอ้กระต่ายทองมาอีกแล้ว มึงเจอ The Pan กูเฮ้ยนั่นโอ้โหเรียบร้อย ไปเลยนี่ถ้ายังมันยังไม่ไป มันยังฟื้นตัวได้ มึงกระโดดมาจากไหนเนี่ยเอาอย่า วีรบุรุษ โอ้สภาพ ฉันไม่ยอมหรอกฉัน <laughs> เดี๋ยว มึงนี่นะโอ้ยเกือบชน โอ้ยอุปสรรคเยอะทำไมโดดไม่ขึ้นล่ะเนี่ยเอ้ย เฮ้ยเกือบโดนป้ายนะไอ้ตัวนี้มันอย่าถ่านหินก้อนสุดท้าย ฉันไม่ยอมหรอก ฉันไม่ยอมนั่นแหละนั้นเพื่อนเก่งมากเจอค้อนก่อนเอาเพื่อนทำไมทำอย่างนั้น โอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ตายแล้วความเร็วกำลังใกล้มาแล้วรีบไปหยิบ เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันดึงเบรกเฮ้ยนั่นโอ้ยเฮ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 ้ยอย่าเอาเฮ้ย คุณเคยกินย่างเสือไหมครับอย่าให้มันดึงเบรกจับไอ้ตัวนี้ทิ้งออกไปก่อนเกะกะ อะไรตัวนี้อ่ะไปยังอันนี้โขกโขกโขกไป นั่นแหละเอ้าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพื่อนนี่เพื่อน โอ้ยช่วยไว้ขอบคุณครับขอบคุณครับอย่ามึนดิเฮ้ยดูด้วยพวกใครเนี่ยโดนนำแล้วเฮ้ยมันกระโดดมาแต่ไหนเราอะไรจะดึงเบรกอีกแล้วเฮ้ยมันนี่เฮ้ยฉันจะช่วยเพื่อนเองโอ้โหไอ้ป้ายเวรนั่นมายังไงวะ ใครก็ได้ไปช่วยเพื่อนที ดึงเบรกไว้ขบวนมันนำแล้วจะไม่ทันแล้วเนี่ย ไอ้ เฮ้ยระวัง อย่ากูจะกลายเป็นย่างเสืออีกแล้วโอ้ย อะไรครับเนี่ยอย่าไปนั่นแหละเพื่อนดึงเลยฉันช่วย จะทันไหมจะทันไหม กามาน อะไรเนี่ย ไม่ได้แล้วจะไม่ทันแล้ว เฮ้ย วินาทีสุดท้ายนี้พี่ขอเป็นวีรบุรุษเนี่ยอย่า กูขอมีชีวิตสักครั้งบนนั้นไม่ได้หรืออย่างไรอย่าขวางทางขอพี่เกิดบ้างแล้วกูไปไหนแล้วเนี่ยหลุดเฟรมไปแล้วนั่น ดากเสือมาเต็มๆ